ไปด้วยเว้ย
เดือดแล้วว่าเดือดแล้วว่าเดือดแล้วไปเดือดแล้วไป
เว้ยอันติบากาโลอันติบากาโล
ไปเดือดกับน้อง ไม่มีคิวเติม
ก็ไม่ทำไมก็ไม่มีชิวอ่ะอ๋อชิวปั๊มไม่เรื่อยๆเรื่อยๆนี่หว่า
ชิวมันปั๊มเองเดี๋ยวชิวเอ้ยข้างในเต็มเลยป้าดูดิ
เออ
ไปกันดีกว่าไปยิงกันในไหนกันวะข้างในเหรอ
เชี่ยเชี่ยเชี่ยดีดิ ข้างในเนี้ยเต็มเลย
ข้างในข้างในนี่นี่กูเจอละ
เฮ้ยดีวะไปวับกลับงงดิ
โอ้โห
โอ้ยเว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 ้ย
โอ้โหมันมันโคตรเดือดโคตรตึงโคตรอวตาร
บังกะโลโคตรโคตรโกงอ่ะ
มันก็โคตรซิ่งอะโคตรซิ่ง
จริงครับพี่ใหญ่
อุ้ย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  เออ
โอ้กูตายเฮีย
เอ้ย เราเกิดเกิดเอได้อยู่ตรงเนี้ยโคตรเยอะตรงเนี้ยตรงเนี้ยโคตรเยอะ
โคตรเดือดโคตรสุดโคตรตึง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โหเอาว่ะรถรถซิ่งนี่รถซิ่ง
ตามไปด้วยกันดีกว่าเรา
ไหนมึงอ่ะเอาเนี่ย
เนี่ย
เอ้ยมึงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเอาอยู่ข้างหลังกู
ไปเลยเพื่อน Infinity War
มึงน่าขับมึงมึงกล้าขับเลยเข้าไปยิงมันป่ะ
Avenger is the bomb
รถเกาะไปดิ
ดูว่า
ไปเกาะแตกเกาะแตก
อาฮู เอ๊ะ
เฮ้ยเอาเราจะเข้าไปดิตามเราจะเข้าไปดิ
มีตัวบินมีตัวบินอยู่
เอ้ยกูรู้แล้วกูรู้กูรู้แผนแล้ว จริงไงเฮีย แม่งกู
Oh, hell no!
ตายกูจะตายเหี้ยใครไอ้เหี้ยต้าดันกูไอ้คุย ดันกูทำเหี้ยอะไรมึงดันกูเข้าไปไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยดันกูเข้าไปตายกูกูจะฆ่าใครไม่ได้เลยไอ้เหี้ยกูมาแล้วเพื่อนกูลงมาเสริมไอ้เหี้ยนึกว่าเล่น
โดน
Fortnite ซะก่อนเดี๋ยวที่มันเป็นหอยเวนเจอร์ไอ้เหี้ย
เออแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งกูยิงแตก
ไปหนึ่งวะ ครับกูครับควายควายกูกูแตกกับน้อง
กูครับกูครับกูครับไม่ต้องพูดมาก
กูครับกูครับน้อง
กูครับกูครับ
กูครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอะไรเนี่ย มาดิเอ้ยโหใครแม่งรัดกูวะเดี๋ยว skin โคตรเฟี้ยวเดี๋ยว
มันได้
skin เนี่ย skin งูพิษเนี่ย skin งูพิษ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตายตายเจ็บ
โอ้มันจะยิงกูอ่ะแบบเพียวเพียว
เอ้ย
โดน
เพียว
หลุมดำ
โดนดูดโดนดูด
หลุมดำ
ดูทีแน่เดี๋ยวไปข้างล่างเอ้ยไม่ใช่
ตายตายตายสอง
สวยสวยสวย โอ้ยโดนดูดโดนดูด
เฮ้ยเฮ้ยกูตายกูจะตายกูจะตาย
เต็มดูยังไงเต็มดูยังไงดูยังไง กูวางไปเองกูวางไปเองเลยเพื่อน
ระเบิดระเบิดไอ้เหี้ย
ระเบิดระเบิดคือคนนัวคนนัวเจน่ามี
เห็นไรละ
เชื่อเชื่อในพับจี
เฮ้ยเหี้ยระเบิดอีกแล้ว
ตอนนี้มันเริ่มต้นมาเล่นพับจีเลยอ่ะ
วันหนึ่งวันหนึ่งไอ้เหี้ยชิวกำลังโหลดโอเค
โคตรโคตรโคตรอวตาร
อืม เจ็บมันอะ
โอ้โหกูกูต้องขี้ไม่เอากูไม่เอากระสุนไอ้เหี้ย
อืมอืมอืมโอ้โหเยี่ยม โดนลูกซองไม่ตาย
ตอนนี้มักกะโลโคตรเกรียนไอ้เหี้ยกูบอกเลยอติทีอะ
แต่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 ถ้าอันติมันมันอันติมันก็ติดข้างข้างบนหลังคาไม่ใช่ปะ
บานแหกบานบานแตกสแลกขาด นี่ไงยิงเข้าไปข้างในไงไม่ได้นี่หว่า
เออ
ไม่ได้มันมันลงมาจากฟ้าอย่าลืมดิพรจากฟ้าเฮีย
ให้เกิดจะเป็นลูกแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ๊ย
ว่าไม่ใช่นะ
ก่อแตกตัวนึง
บัตรบัตรเท้าก็โกนนะด่านเนี้ย
ก็เหมือนแกแหละโกง
คนชื่อก๊อฟเสริมมารีก็เก่งนะด่านเนี้ย โอ้โห โอ้โหเยอะเกินเฟดเฟดหนีลูกโอ้โห
เอ้ยกูติดเอ้ยกูติด
แม่ง
กูเกือบตายกูเกือบตายกูตายกูจะตาย
เยี่ยไปไปจะเฟดได้โคตรนาน
โอ้
โอ้โห
เยอะเกินเยอะเกิน
ตรงนี้ตรงนี้กู
โคตรเดือดอ่ะโคตรเดือดอ่ะข้างในอ่ะ
แม่งลุมกูสี่ตัวกูไม่ลงไม่ใช่กูตายห่าเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
โอ้
มาแล้วพวกต้องเตียงสว่างทางขวานรกชาติหมา เปรตเมลฟาร์ม
ดูดาบมีมีมีตาเขาอยู่ที่นี้ เปล่าเลยเพื่อนละ
เฮ้ยตรงนี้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 
อืมอืมอืม ก่อแตกแล้ว
โอ้โหข้างบนในเหี้ยโอ้โหโดนข้างบนยิงคิดแม่
กูก็แตกก็แตกโดนยิง
อุ้ยดาวกระจาย กูยิงติดหลังเพื่อนหมดเลย อืมไม่แตกเกาะไม่แตก อุ้ยตกใจหมด ลูกซองอย่าลืม แตกไปหนึ่ง อุ้ยเอดอบ
โอ้ของเยอะ
อุ้ยปืนทองไม่ใช่ปืนทองปืนแดง
โอ้โหมันลุมกูในห้องเดียวไอ้เหี้ยเย็ดแม่
กูก็ได้เกาะทองมาเฮีย
ลุมกูอยู่คนเดียวแม่งเย็ด อีกทีเรายังกูยิงได้
แล้วข้างบนก็มีนี่หว่าข้างบนก็มี
คุณทองไอ้เหี้ย ทองทุกอย่าง
โอ้โหยิงยิงโอ้โหยิงกูซุนยิงกูซุนไอ้เหี้ยยิงกูซุนไอ้ไอ้ไอ้ที่ขับพานเดี๋ยวต้องเจอกู
อืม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  ข้างนอกตัวหนึ่ง
เกิดช้าเกินนะครับ
ไปเลย
สวยรัดกูสวย สวยเฮียข้างมันบุกเข้ามาแล้ว เอาตายแล้ว
ผมเกือบตายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเน็ตสัตว์ เย็ดแม่
ยิงไม่โดนช่วยด้วยช่วยด้วย เจ็บ ก็แตก โถฟังฟังกูจะได้เป็นปืนม่วงโคตรนาน
ไหนกันหมดวะ
อยู่ข้างนอกแล้วมั้งตอนนี้เอ้ยข้างหน้ามี
นี่ไงนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไอเจระวังหน้าเรามี
โอ้โหยิงโคตรแม่นอะ เมื่อกี้มันโดดมากูไม่เห็นชื่อ
ไปหนึ่ง กูก็จะตายเหมือนกัน
เอ้ยนุ่นนุ่นนุ่น ไป
ที่มันไล่กูไม่หยุดเลยมันหิวจัดเลย ไอ้ปืนนี้ตายสัตว์ ปืนเราก็บอกไอ้เหี้ย
โอ้เอากูซุนเอากูซุนไอ้เหี้ย
เจ็บเข้าเนื้อ
ตัวกังโลไม่โคตรเหี้ย ยิงเข้าแต่โลแม่งเลย
เนี่ยมันอยู่หลังโล่เต็มเลยอะ เฮ้ยปืนทอง
กูกำลังไปเสริมกำลัง
อืมโอ้โหยิงสู้ไม่ทันชนะเว้ย
แชมป์ว่ะ
ไอ้เบิ้ลกูสองก็บอกสีแดงด้วยไอ้เหี้ย
You are the Apex Champions.
ตัวเหี้ยตัวที่บากาโลโคตรฟิตเลยไอ้เหี้ย
เฮ้อ โอ้ด่านด่านมาโคตรซิ่งเลย
ฆ่าไปสาม
พีคิวไปสามว่ะ
กูฆ่าไปหนึ่งตัวทุเรศเลยเย้
ว่า จะได้เป็นมึงเยอะมาก
เออ damage โคตรเยอะอะ